สวัสดีครับทุกคน อขอไปที่หายไปนานนะครับ แต่กลับมารอบนี้ก็กลับมาอัปเดตอาการให้ฟังเฉยๆนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยว่าผมหายไปไหนนะครับผมถูกไม่ต้องเรียกว่าผมประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อตอน สามสิบ มีนาที่แล้วนี่ครับ โดนซาเล้งครับเสยครับ เกือบไปอิเซไกครับ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ แต่ว่า ผมไม่อยากให้มันซีเรียสมากนะมันมันที่จริงมันเป็นเรื่องไม่ตลกนะแต่เออช่างมันเถอะอย่าคุณอย่าไปซีเรียสมากเลยฟังฟัง จริงๆมันก็ซีเรียสหรอวะ เออช่างเถอะอ่าเอาเป็นว่าวันนี้ผมมาอัปเดตอาการให้ฟังนะครับ หลังจากโดนชนไปหลายคนที่ตามก็อาจจะรู้แล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างนะ แต่ใครที่ยังไม่รู้ก็ผมก็ดูไหปลาร้าหักครับ ด้านขวาพอดีเลยด้วย ทำให้เดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย แทบทำอะไรไม่ได้เลยครับผมก็หยุดหยุดไป พอสมควรนะ ผมก็ ผมก็ ไม่รู้จะทำไงนะครับ เราก็ต้องรักษาตัวเองให้หายก่อนนะเนาะ เฮ้ยเครียดคลิปมันจะเกินหนึ่งนาทีป่าวะเออเกินเกินก็เกินก็เกินไปดิ <laughs> เออเกินไปแล้วกันนะฮะโอเค ทุกช่องทางผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าผมผมทำอยู่คนเดียวเนาะผมทำ ผมไม่สามารถทำต่อได้ก็เลยก็เลยในช่วงนั้นก็เลยหยุดหยุดไปแทบไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยอ่ะแล้วพอครบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยอาการมันก็เริ่มดีขึ้นกว่ากว่าเดือนแรกมากๆนะครับผมแล้วและที่พวกคุณเห็นอยู่นี้นี่คือเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยในการดามไหปลาร้าของผมให้มันให้มันอยู่กับที่นะครับมันคือมันเป็นคล้ายๆแบบสายกระเป๋าสะพายอ่ะเออผมจะกลายเป็นคนที่เหมือนสะพายกระเป๋าตลอดเวลานะครับต้องใส่อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ถอดได้บ้างตอนอาบน้ำอ่ะเผื่อใครสงสัยนะครับผมแล้วก็ สำหรับผลเอ็กซเรย์นะ สำหรับครั้งแรกที่หลังจากที่โดนมาเลยเนี่ยกระดูกไหปลาร้ามันหักใช่ปะมันก็จะมีสภาพเป็นประมาณนี้ ดู เละเทะพอสมควรนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมไป หาหมอมาอ่าผมไปหาหมอมาเป็นการอัปเดต ในรอบสามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์ผมภาวนามากๆนะครับว่าให้ไหปลาร้าของผมมันติดกันได้อย่างดีเพื่อที่จะได้ผมจะได้ทำอย่างอื่นได้ต่อปรากฏว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันก็ ต้องบอกว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดไว้นะครับคือนี่คือภาพเอ็กซเรย์ของรอบนี้นะครับ จะให้ดูก็คือมันมันดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วมากกระดูกมันเริ่มแบบเหมือนมันมันเริ่มพอกตัวแล้วแต่คุณยังเห็นช่องว่างของการที่กระดูกยังไม่ติดกันอยู่นะครับซึ่งหมอหมอก็บอกผมว่า ก็อาจจะมีโอกาสที่กระดูกอาจจะไม่ติด ก็ได้เหมือนกันซึ่งเอาจริงผมทำใจแล้วแหละไม่ว่ามันจะผลเป็นยังไงเราก็ต้องรักษากันต่อไปนะครับผมแล้วเอ่อ ถ้ามันไม่ติดเนี่ยแปลว่าผมต้องต้องผ่าตัดเนาะแต่หมอว่าขอดูอีกหนึ่งเดือนมันอาจจะติด ก็ได้นะมันอาจจะติดก็ได้หมอว่ามันมีความน่าจะติดอยู่แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ติดเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ผมอาจจะต้องดูแลตัวเอง ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผมจริงๆผมก็อึดอัดใจพอสมควรนะกับการที่ทำ สิ่งที่เคยทำไม่ได้เลยเนาะผมคิดว่าถ้าใครหลายคนเคยเป็นแบบผมน่าจะน่าจะพอเข้าใจนะว่าแบบมันแบบ มันมีความแบบเหมือนเหมือนเหมือนการ์ตูนกีฬาเวลาแบบ ตัวเอกแม่งบาดเจ็บอะหรือว่าคนในปาร์ตี้พระเอกแม่งบาดเจ็บอะคือมันจะมีแบบอารมณ์แบบซีนดราม่าแบบทำไมทำไมฉันถึงทำแบบนี้ไม่ได้ทำไมทำไมแล้วก็จะเป็นซีนแบบกายภาพบำบัดใช่ป่ะผมอารมณ์แบบนั้นเลยตอนนี้คือแบบไอ้เชี่ยคือผมนั่งคือตอนนี้ผมนั่งคือคุณเห็นอะไรผมคุณเห็นผมถ่ายคลิปใช่ป่ะคุณอาจจะดูแบบเหมือนผมไม่เป็นไรของปกติใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วผมผมนั่งนานไม่ได้ครับตอนนี้คือถ้านั่งนานหลักแบบเกือบถึงชั่วโมงเนี่ยตรงบริเวณที่บาดเจ็บไหปลาร้าผมมันจะกล้ามเนื้อมันจะตึงครับมันจะแบบมันจะดึงแบบมันมันจะรู้เลยอ่ะเหมือนมันมันมันดึงอ่ะมันดึงมันดึง มันดึงอยู่ตรงนี้แล้วมันปวดร้าวลงแขนไว้คุณ เออก็คือหลังจากที่ไม่ได้ใช้มาหนึ่งเดือนมันก็มีผลการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างที่ว่าแหละมันมันกล้ามเนื้อมันได้รับแรงกระแทกแล้วมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วผมอาจจะต้อง อ่า ช่วงนี้ต้องบอกว่าผมอาจจะต้องบริหารนิดนึงเพราะว่าหมออนุญาตแล้วว่าให้ใช้มือขวา ลองทำกิจกรรมที่ทำในชีวิตประจำวันตามปกติได้แล้ว อาจจะต้องแบบขยับมันบ้างนิดนึงซึ่งเดือนก่อนอ่ะผมผมยกแขนไม่ได้นะเว้ยเดือนนี้คือหมออนุญาตแล้วผมสามารถแบบยกแขนขึ้นขึ้นซ้ายขึ้นขวา ไปหน้าไปหลังได้แล้วเออซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะซึ่งมือซ้ายอ่ะช่วงนี้มือซ้ายชำนาญมือซ้ายมากครับเพราะว่าใช้มือซ้ายแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาแล้วก็เออเดือนที่แล้วนอนเยอะมากครับนอนติดเตียงแล้ว <laughs> แทบจะเรียกได้ว่าหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะยี่สิบชั่วโมงกูอยู่บนเตียงอ่ะสี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละที่ออกมาแบบนั่งตัวตรงแด่วอ่ะ <laughs> โอเคแล้วแผนถัดไปเนี่ยผมว่าผมจะค่อยๆฟื้นพวกคอนเทนต์กลับมานะอาจจะไม่ได้กลับมาทีเดียวพวกไลฟ์อะไรพวกนี้ที่ใช้เวลาในการนั่งอยู่หน้าจอนานอาจจะยังไม่มีก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมยังนั่งนานไม่ได้อาจจะต้องแบบกายภาพให้ให้มันโอเคให้มันแข็งแรงนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะแบบ กลับมาแล้ว ทำให้ตัวเองแบบ เจ็บเยอะแล้วก็หายไปอีกนานน่ะ นึกออกไหมเออคือถ้าถ้ามันถ้ามันแบบมีโอกาสติดดีได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอะแปลว่าคือถ้าเรากลับมาได้แล้วเราจะ comeback กลับมาได้เลยเว้ยแต่ถ้าเรากลับมา <laughs> คือถ้ามันไม่ติดอะเราพอเรากลับมาแป๊บหนึ่งใช่ปะเราก็ต้องหายไปอีกเพราะว่าถ้าผมต้องผ่าตัดแปลว่าผมต้องหายไปอีกอีกอีกระยะหนึ่งเลยอะอาจจะทำอะไรไม่ไปไม่ได้อีกระยะหนึ่งเลยครับยังไงผมก็ผมก็แบบผมออกมาอัปเดตให้แบบให้แบบ ให้ให้แบบเออให้พวกคุณได้เข้าใจแหละผมผมคิดว่าพวกคุณเข้าใจแหละใครถึงถึงจะไม่เคยแบบเจ็บบาดเจ็บแบบนี้มาแต่ผมผมผมคิดว่าพวกคุณเข้าเข้าใจแหละเออ ถือว่าเป็นแบบความ จริงจังจริงจังและจริงใจจากผมที่ออกมาอัปเดตให้ให้พวกคุณได้ฟังนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องพูดหน้าไมค์นานผมก็รู้สึกแบบ มันแบบมันขาดอะไรไปอะชีวิตแม่งขาดอะไรไปสักอย่างนึงอะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ตูต้องสรุปอีกรอบปะเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นคลิปยาวไปแล้วอะสรุปก็คือเอ่อช่วงนี้ผมมีแผนจะเอาคอนเทนต์กลับมานะ แต่อาจจะค่อยๆเอากลับมาจากคลิปสั้นก่อน เพราะว่าตอนนี้หมอเริ่มอนุญาตให้ทำนู่นทำนี่ได้แล้ว ผมก็น่าจะฝึกในการแบบใช้ชีวิตปกติใช้แขนข้างขวาให้ให้ถนัดยิ่งขึ้นนะครับผม น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ถ้ามันดีขึ้นมากๆจน จนแบบนั่งนานได้แล้ว อาจจะลองกลับกลับมาไลฟ์ดู แล้วก็เดือนหน้าเช็คดูว่า กระดูกติดกันแล้วยัง ถ้ากระดูกติดกันแล้ว ผมก็จะผมจะดีใจมากๆเลยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องผ่าตัด แล้วก็จะได้ไม่ต้องหายยาวๆนะครับผม วันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ มือขวาผมยังใช้ใช้การได้ไม่ไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่ ยังไงก็ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรวะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ ที่ติดตามและเป็นห่วงและรอ และรออัปเดตอาการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมอาจจะ ช่วงนี้อาจจะอาจจะไม่ได้มาเต็มร้อยนิดนึง แต่จะพยายามมานะ ผมไม่อยากให้ให้สิ่งที่ พวกเราสร้างมาเป็นแบบเป็น community หรืออะไรสักอย่างมันมันขาดช่วงไปนานเกินไปอะนะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะพยายามทำเท่าที่เท่าที่ทำได้ดูก่อนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและติดตามกัน มากๆนะครับผมวันนี้ไปก่อนละเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตใหม่ หรือว่าถ้ามีคอนเทนต์ลงพวกคุณก็อาจจะเห็นมันลอยๆมาหน้าหน้าฟีดยังไงก็ช่วย กดเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเป็นห่วงนะครับวันนี้ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ See you again วันหน้า next time นะครับ